สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายลีเฮ็ดบักขามแก้วเด้พี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบักขามแก้ว แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ อืมดีหลายยังมา มาเด้อมาเด้อ สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินบักม่วงเด้อพี่น้องเด้อ บักม่วงเด้อพี่น้องบักม่วง
บ่ค่ะ
แจวพี่น้องแจวแจวแจว
อุ้ยสมันเป็นเสียบกับแก้วนั่นน่ะ
บักม่วงเด้อพี่น้องบักม่วง
แก้วเอ้ยแก้ว
บักม่วงแก้ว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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ผานบักม่วงก่อนผานบักม่วง อันนี้ก่อนบักม่วงน้อยเลย เอาพันใหญ่บัด โอ้ยบ่ได้เอาแนวฝานบักม่วงมานำนะ
นี่ยังเสียงดังแน่ปะแต่
อืมผานบักม่วงพี่น้องผักบักม่วง เอาแบบไหนเอาแบบโป๊ะโป๊ะบ่พอกิน เอาแบบฝอยบ่ ฮะ
นี่ก็กัดตัวยังเสียบยังได้หยำ
เจ้ามันเจ้า เอาแบบเอาแบบ
ยังกัด
แบบนี้บ่
ปักโปะโปะ
โป๊ะโป๊ะไปเลยเนาะ
ไม่ได้ไม่หยำ
โอ้ยไม่ได้เข้าเขียนได้พอกิน
อืม ที่บอก
โอ้ยไม่ไม่ยังไงมันบ่ายดิ โอเค
อืม ชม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 
มาสอนแม่ใส่ปากตัวนี้ ใส่ปาก
ชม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  ชมให้กูม่วงหน่อยอีก
แม่นบ่
แข็งกรอบนะตัวนี้มันก็สีอ่อนที่ออกม่วงหน่อย ม่วงหน่อยยังย่ำย่ำย่ำ หวานลงหวานเนี่ย หักหัก
น้องบาดสนุกหาเงินแล้วน้องบาดเนาะ
หาอีหยังหาเฉพาะปากเขา
ได้อยู่บ่ ฮะ
เมียมันนะ
ก็ได้กินข้าปากเขาแล้ว
ลูกเมียเขา
ก็เมียมันแดงมันหันเห็นงาน
เอาเมียไปที่งานบ่เดี๋ยว
อืม
บ่มาบ่สงกรานต์
จ้ะ คันนี้แม่คันนี้แม่อยากมากก็ได้มาตัวเป็นผู้ขับรถค่ะ ตัวย้อนกลับก็ได้เด้ ขับได้อยู่ระยะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินมะม่วงพี่น้อง
ระระยะบ่ไกล
ม่วง
มันว่าสิบ่มาเลย
ผมจะมาก็พร้อมนะมา
มันมาพรกับบ่ปลามาหามาแล้วพรก็มาทำคือกัน หยุดงานหามื้อ
จังว่านะ แล้วหลายรูปแบบ หลายรูปแบบหลายรูปแบบ เอาอยู่บ่หน่อยนี่หืม แต่เขาแล้วมื้อซื่อนี่ติ
ได้ข้าวต้มมากก็มาป้อนให้มีร้อน แล้วอยู่ผู้เดียวเราได้รีบ
ผู้เฒ่าอืม เอ้าเขาอีเบีย
เราอยู่หน้า
เขาไปตัดตัวอยู่น่ะ
อืม
มันไม่แล้วหรอบ่มันหยุดหรอบ่
พอสิบมื้อหรือบ่มื้อ มื้อเขาเจ้าอันอันนั้น
โอ้เขาเจ้าให้กักสิบมื้อ
อืม
อืมแม่น อ้าวอืม เบิ่งในแจวนั่นพี่น้องแจวพี่น้องแจว แจวโอ้ยเป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง หิมะ ใส่น้ำมันส้ม น้ำลายแตก
อีเบิ่งเบิ่งมึงสิ น้ำลายเหียนี่
อืมมาเด้อเบิ่งเอ้ย
ยายดี จะเฮ็ดอีหยัง
อืม
เบิ่งเฮ็ด เฮ็ดขันดอกเบนเฮ็ดอันขันอันอันหยังปากถ้วยปากชามพะนะ
นี่เฮ็ดจักบาทนี่
โอ้ก็เป็นว่าเห็นดอกไม้เสียงเฮือนยายดีเลย
อืม หืม
ไปหารอหา แถวฝนเฮือนยายท้องแน่มันดอกไม้มันบ่พอ
บ่มี เด้ อืมเอาแบบใหม่ก่อน โอ้ยยังคือแซ่บ
อุ้ยอ่านตึบปากตึบ
อืมเรียบร้อย อืม เสียมก่อนหมู่ เสียมก่อนหมู่
อุ้ยเตะปากตักบัน
อืมอยากนะ
ทำหน่อยอยากกินมะม่วงแล้วไปยี่หน่อยอยากกินมะม่วงแล้ว
อืม
ไปยี่หน่อยอยากกินมะม่วงแล้ว
ไปมันไม่ได้กากินมะม่วง อืม มา จะไปไหนน้องอู โอ้ย มันขึ้นสมอง รู้หลายอย่างมันหมด อยากกันบ่
เฮ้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 
อาอยากกันบ่
เอานี้หน้ากล่องเห็นไหม
บ่นะ
กูกินบักม่วง
เอาหยังก็บ่ได้เนาะเอาปืนไม่ได้ก็บ่ได้
บ่ให้บอกไปใส่ดิ
เออ มันปืนไม่ได้บ่มันปืน
บ่เปิ้นบ่เปิ้น
เรื่องเสือเขาลืมข้าวเนาะ
เออลืมข้าวเด้อ เอาดีๆเราไปหลงเว้าพื้นหมู่แล้วว่าเป็นทานี่
เอ้ากินเป็นแต่แซ่บแห้งๆเนี่ย คุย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  ซุ่มกล่องก่อน
มะม่วงกระสมแถมเห็ดเจียวเอาน้ำไม่สมใส่อีก
อืม ลัดมันเด้อลัดเอ้ย
บาดใส่ละ
สมือมาบ่มาลักลงไตบ่
ดีใส่บ่
ขี่รถลงไต่ขี่มอไซค์ลงไต่
สิลงไต
แต่หมวกอีโมง
ผมอยู่บ่ตัวนี้ ตัวใหญ่ไหม
บ่บ่
อืม
บ่สมแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
เออ ขมาขมาบาด อือหือ
หน่วยมาถอนวัน
คุยตอนมันใส่น้ำแม่น้ำบ่พริกอะ ติดละครเด้หั่นเพิ่นน่ะ ละครสั้นเด้ล่ะบาด
มันผสมแห้ง
เพิ่นเหลียวเห็นได้เด้นี่ คุยคุยคุยตอนใหญ่ๆ อือ อือ ขนาดกินไปไหนได้ยังน้ำลายแตกอยู่มันแซ่บอีหลีเด้อมันแซ่บธรรมดาพี่น้องแซ่บอีหลีแซ่บแห้ง แซ่บแบบว่า
มามาพี่น้องกินสมกับผู้สาวเลยว่ะมามามา
กินตัวกับผู้สาว
มาเด้อมาเด้อ
ไม่สนกับผู้สาว
กินก้อมกล่อง
สองคนเด้อ
สองคน
สองกับผู้สาวผู้
มันสมบ่คะ
อืม
กรอบกรอบ มาเด้อมาเด้อ เผากินเผากินหมูสมกินน้ำ
มีสองกับผู้สาว
อืม
แบบว่าโอ้ยจะมากินบ่คือ นั่นน่ะคือกิน แบบว่า แบบว่ากินกับผู้สาวต้องกินแบบว่า ต้องกินแบบว่าอ่อนน้อมบ่
เอาสิบ่
เอาแบบจั่งซี้ล่ะคุยใหญ่โลดนั่น
อืม
นี่มันจะแม่นกับผู้ อืม จั่งซี้มันจั่งแม่นผู้บ่าว
กินใหญ่ข้ามปานมันสิกินฮอดผู้สาวเด้อ
กินไงแล้วผู้สาวสิย้าน เราสิตื่นก่อนใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ค่อยรีบค่อยหัวไป
ผู้สาว
เจ้าสิได้ยิน
ผู้สาวสิตื่นแล้ว เบิ่งแหน่หั่นฮะ อ่า
อันนี้เราเนี่ย เอาม่วงผสมน้ำมันผสมใส่
มันไม่สมกับบ่สมเด้อพี่น้องมันไม่สมกับแซ่บเพราะ
บ่สมอะไร บ่สมอะไรเด้อมั้ง
มาเด้อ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  ผู้สาวเอิ้นหมู่กินสมเนี่ย
เป็นแห้งบ่ได้งูสิมากวน
อืม ให้ท่ายอยู่บ่
มาเกิดมากินสมหวย แซ่บแซ่บเด่นเบิดก่อนเด่น
เสีย กินสมกับผู้บ่าวเดียวไหม
ที่สมกับผู้บ่าวมาแม่วัน
เวลากันน้ำลายหือบ่หน่อย
เด้อพี่น้องมาเด้อ
อืม
เบิดเด็บก่อนเลยเนี่ย
โอ้ย โอ้ย ขนาดว่าผู้ถือกล่องก็ยังน้ำลายแตกแล้วนะ ตอนประเดกน่ะห้าวเข้าไป
มาเด้อผู้ทำงานของทางกรุงเทพกันแล้วมาเด้อกินสม
ฮะ อื้อหือ บ่แซ่บนี่สิแซ่บเนี่ยส่ำใดเนาะ บ่แซ่บส่ำนี้สิมาแซ่บส่ำใดเนาะ
พอดีกินไม่ผสม
มะม่วงนำบ่ ยาวๆเข้าไป โอ้ตัวนี้บ่สม เพิ่นมักเบิ่งเด้เนี่ยบ่มักเบิ่งโทรทัศน์ เพิ่นนี่ มักอื้อน้ำลายนำเด้ลูกหล่ะ มันเห็นบ่เห็นเห็นเห็นบ่เห็นบ่ เห็นผู้บ่าวกับผู้สาวบ่ล่ะเห็นผู้บ่าวกับผู้สาวกินสมนำกัน เฮ้ย อ้าวบานคำนี่ คุยใหญ่ๆแหน่ อืม
มามาแม่ปะ
เออ
เออ
เรามาลา เราออกไปทางตะวันตก เออเดี๋ยวเราได้ลงไปข้างล่าง มันถืออยู่
เออเสียมอยู่พี่
มาทำไหม อืม ถือจะแบบ
โอ้ยยัง
เข้าสิ
ยัง
เด็กล่างมันเห็นเด็ก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ โอ้จังมากินเข้ากันแน่ เอิ้นให้เอิ้นตัว แล้วมันไปเขากล่องดีป่ะ เอามันไปเขากล่องป่ะไม่อยาก อยาก
ว่ามึงไงจ๊ะ ถูก เบื่ออะไรเขาตาย
อันนี้ใส่นี่น้ำเลยเด้อเอาใส่ปากน้ำเลย
เฮ้ย
อันนี้ใส่ปากเนี่ย
มองยังเบิดดอกจริงไหม
อืม
กินกิน
ประจำเจียวนี่ไปปาดก่อนไหม พี่น้อง
พี่เองยังไม่ป่ะ
โอ้ยอีเบี้ยวเพิ่นว่าอันเมียเบี้ยวไปสองให้เพิ่นเนี่ย
บอกว่ามันห่อสุก
บ่นะห่อหยัง มื้อเช้านี้พาบ้านเฮาบ่บ่ได้ขึ้นไปสันเขาพุ่น
กันน่ะ
ฮะ
บ่นะ
เอ้าเพิ่นเอาแต่พาบ้านเพิ่น
เมื่อวานน่ะละ ฉันพุ่นละว่าน
เอ้า เมื่อวานคือบอกผมจ้ะ
บ้าบ่ เมื่อวานไปสันเขาพุ่นเด้
เอา กูละว่ามื้อเช้านี่ กูว่าอัน พาเพิ่นก็สิไปสันเขาบ้านน้ำเกี้ยงแต่ว่าซั่น
เมื่อวานนี้
แล้วว่าห่อข้าวต้มมื้อซืนนี้ ห่อข้าวต้มมื้อวันอาทิตย์
อ๋อข้าวต้มมือซื่นกับมือว่านกับไงพระเขาตัวเฮ็ดจังได๋แต่มือนี้มันบ่แม่น
อ่า
โอ้
โอ้ยว่า
เฒ่าเท่าไดแหงเฒ่าลงหน้าลงหลังเด้น่ะ
กูเหรอว่าเอ้า
เมื่อวานสี่โมงข่อยมาบ่มี
มึงม่วงหน่อยบ่นี่
เออ
ม่วงน้อย
บ่มีไผอันลูกอัน ลูกเฮ็ดกับข้าว
โอ้บ่ทันอัน
มันมัน
มันมันเนาะอืมสมหลาย
แต่ว่ากินสม แต่ว่ากินสมจำพอดีจำแจ่วพอดี
มังกร มังกรหลานพญากัง
สิบ่กัดปากมันบ่ กัดกะยาบ่ เขาเห็นอยู่เด้หั่น
กัดกะยาเลยบ่แม่นลูกอัน เขาเออ บ่แม่นลูกเขาลูกอีเย็นพุ่น
ฮะ
อืม
เป็นได
อีหยังยุ่มยั่ว
โอ้ยจะเป็นอิหยังน่ะไหม้เท่านั้นว่ามันแม่นบ่ยังว่า ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ มากินส้ม พี่ไอ้พี่ไอ้มากินส้มบักม่วง
เอา นอนตายอยู่
นอนตายอยู่หั่นบ่ว่าซั่น มาแม่ อีห่าแม่ยายแปะแห้งบ่
มันเป็นเรื่องคือหอดอีกแล้วบ่ยำหน้า
นี่ฮอดแล้วเด้
หึ
มันเอาตัวกลับไปจ้า โทรหาแกสมัยจ้ะ
พ่อบ่ พ่อมาหยังบ่
บ่ใหม่ เฮ้
มา
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
มันจุ่มม่วงหน่อยมันออกหอมๆเนาะ
มันหยอกมันเบาอ้อๆนำได้แบบ
มันหอม
มาเก็บหยอกมันก็หัวหองแกกแกกใส่เขา
อันนั้นพ่อแต่หัวยิ้มยิ้ม
หัวยุ่มยุ่มยิ้มยิ้ม
น่ะ
ผู้นั้นบ่
อืม อืม
น่ะ มาเก็บแหงมันห้องแกกแกกใส่มาเก็บมันคือ
หมอนี่หมอนี่มันอ้อยๆ
หัวคือพอมันเลย หัวยุ่มยุ่ม
เออ
หัวหยุ่มหยุ่มคือพ่อมัน
เออ เอออยากที่บอก ที่เขาก็มา ที่สองแผล
อีเฒ่าอีเฒ่าอีเฒ่าอีอีอีหยังก็ อีหลงมันน่ะอีกิน บักเกมบักบักหยังก็บักกิ้ว
บักกิ้ว
เป็นเบิดทั้งสามบ่แม่นบ่
ที่เราก็เป็นบ่เป็นจะมาเกะ
ไข่กับกระป๋อง เนื้อหมูยางละสองถุง มันสั่งว่าแต่ห่อนมันว่าจะหักจะอันนั้นมันเป็นเป็นหอก
อืม
อืม
ช่วยเลยเลยพอ
มันอันนั้นมันอันเด็กน้อยมันเปลี่ยนอากาศลางเทื่อมันก็เป็น
ห้อยบ่จักฝนตกบ่จักหนาวเว้ย เฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แกหน่อยแล้วสิไข่อยู่เออ
ว้าว
สู้
ว้าว